วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานประชุมวิชาการนานาชาติ The Federation of Neurogastroenterology and Motility ครั้งที่ ห้า ซึ่งเป็นการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ด้านระบบประสาทและการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหาร จัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสหพันธ์ระบบประสาททางเดินอาหารและการเคลื่อนไหว เพื่อแลกเปลี่ยนส่งเสริมสนับสนุนและเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบประสาทและทางเดินอาหาร เกี่ยวข้องกับโรคที่พบบ่อยในประชากรทั่วไป อาทิ โรคกรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหารทำงานผิดปกติ โรคลำไส้แปรปรวน และท้องผูกเรื้อรัง โดยมีนักวิจัยและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและชำนาญเกี่ยวกับโรคทางเดินอาหาร ที่ทำงานผิดปกติจากทั่วโลกกว่า หกร้อย คนเข้าร่วม ทั้งนี้ประเทศไทยเป็นส่วนสำคัญในการก่อตั้งสหพันธ์ระบบประสาททางเดินอาหารและการเคลื่อนไหว ตลอดจนได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน และนับเป็นครั้งแรกของเวทีวิชาการระดับนานาชาติ ด้านระบบประสาทและการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหาร ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและการยอมรับในด้านวิชาการ การวิจัย และบุคลากรทางการแพทย์ของไทย ที่เป็นตัวแปรสำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็น Medical Hub อย่างสมบูรณ์ อีกทั้งเป็นการยกระดับระบบสาธารณสุขไทยอีกด้วย ในงานมีการนำเสนอความก้าวหน้าทางการแพทย์ในห้วงระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาของโรคระบบประสาทและทางเดินอาหารที่น่าเป็นห่วงในคนยุคใหม่ มีกิจกรรมต่างๆ อาทิ การบรรยายความรู้เกี่ยวกับโรคหรือภาวะสำคัญที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาททางเดินอาหารและการเคลื่อนไหว การนำเสนอผลงานและบรรยายทางวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญชั้นนำระดับโลก โดยมุ่งเน้นประเด็นที่เกี่ยวกับอาหาร จุลินทรีย์ในลำไส้ และภาวะความผิดปกติเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างระบบทางเดินอาหารและสมอง และการนำเสนอผลงานวิจัยจากนักวิจัยจากสถาบันชั้นนำทั่วโลก